ครับสวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุขคนครับ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เป็นวันพุธครับ วันพุธที่ยี่สิบ กับลาวพัฒนาครับ ค่ำนี้ลาวพัฒนา สิเขาอีกบ่ครับหลังจากพิษ งวดที่แล้วครับ เด่นตัวนี้กับพิษครับ บ่เขา ตัวนี้กับพิษ สุดจับคู่นี่ก็บ่เขาครับ งวดนี้ก็สิปรับ สูตรจักหน่อยครับพี่น้อง อย่าเด่นสุดนี้เขานี่ครับ สุดนี้เขา สุดนี้ก็เขา ก็สิเอาสุดนี้ครับเป็นหลักวันนี้ สองสุดนี้เป็นหลักก่อน แล้วเอาสุดนี้มาตัด ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรครับ ฝากคำเตือน ขอฝากคำเตือนสักนิดครับ คำเตือนสูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น สูตรจะถูกจะผิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าฉลากจะออกตัวไหนครับ ให้ทุกท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ เป็นเพียงแนวทางครับ เนี่ยครับสูตรผมก็เขียนไว้แล้วสิมีสองสูตรครับสิเอาสองสูตรมาตัดกัน สูตรแรกที่เอามาตัด ก็คือนี่ครับ หน่วยบน บวกแปดคงที่ ก็ได้แปด แปดตัวนี้บวกสามครับได้สิบเอ็ดเอาหนึ่งหนึ่งตัวนี้บวกสามได้สี่ครับ เอาสูตรนี้ตัดก่อนครับนี่ สูตรนี้มาตัด แปดนี่ครับแปด หนึ่งสี่ครับ เดี๋ยวก็จับคู่เลยครับนี่ ก็หนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสามมาเรื่อยครับ แบบนี้เด่นเสียมาตัดก็คือสุดนี้ครับ จากแสนบวกหลักพัน หนึ่งบวกสี่ แล้วก็บวกเก้าคงที่ครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้าครับห้าบวกเก้า ได้สิบสี่ครับเอาสี่ สี่ห้าหกครับ เด่นชุดแรก สี่ ห้า หก ชุดที่สองกับตัวเก่านี่แหละครับ เด่นชุดเก่านี่แหละแต่ว่าบวกคนละ วิธีครับ นี่ครับแค่บวกบวกแค่นี้เลย สี่ หนึ่งบวกสี่ ได้ห้าครับ ห้าเดินแต้มเป็นสี่หลักห้าหกเจ็ดแปด มันสิส้นกันอยู่ ห้ากับหกครับพี่น้อง ห้ากับหก นี่ครับส้นห้ากับหก มันก็สิได้อยู่ หนึ่งห้า สี่ห้า แปดห้า หก หกกับหนึ่งหก สี่หก แปดหก เดี๋ยวเด่นชุดนี้ครับ หลักพันบวกหลักร้อย สี่บวกเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ดครับเอาหนึ่งหนึ่งสองสาม มันก็สิโซนกันแค่นี่ครับตัดได้แค่ นี่ครับหนึ่งห้าหนึ่งหก จะเด่นสุดนี่ หลักหมื่นบวกหลักหน่วย มันก็ได้คือกันครับได้แค่หนึ่งสองสามเพื่อน ได้เหมือนกันครับหนึ่งสองสาม ถ้าเอาเด่นสุดนี่มาตัดครับศูนย์หนึ่งสองนี่ครับ มันก็ได้คือกันครับ แต่ว่าผมสิบอมาตัดผมสิ เฮ็ดอีกเป็นเป็นสูตรหนึ่งครับ อีกเป็นสูตรหนึ่งไปเลยครับ คือศูนย์ นี่ครับศูนย์หนึ่งสองเลยครับนี่ ก็จับคู่เลยครับ ศูนย์ เป็นศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า วิธีตัดก็คือกันครับ วิธีตัดก็เอาตัวนี้แหละครับเด่น เด่นมาตัด สี่ห้าหก สี่ ห้า หก ต่อไปครับก็เอาเด่นตัวนี้ครับชุดที่สองนะครับมาตัด คือห้าหกเจ็ดแปด ห้า ได้ห้าศูนย์ครับ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับ ห้าสอง สองห้า ศูนย์หก หนึ่งหก สองหก เนี่ยครับคันเอาหนึ่งสองสามเนี่ยมาตัด เอาหนึ่งสองสามมาตัด มันก็สิได้แค่นี้ครับ สี่สุด นี่มันชนกันอยู่หนึ่งกับ หนึ่งห้ากับหนึ่งหกครับ ชนกันที่หนึ่งห้าหนึ่งหก สองสูตร ชนกันที่หนึ่งห้าหนึ่งหก ตัวบันนี้สิย้ำให้พี่น้องเพื่อความมั่นใจ ถ้าสูตรเก่ามันเดินมาอีก ถ้าสูตรเก่ามันเดินครับ หลังจากผิดไปแล้วมันสิเดินอีกบ่นี่ครับคือหลักหน่วย บวกหลักสิบ สูตรนี้ครับศูนย์บวกศูนย์ ก็ได้ศูนย์ครับ เดินหนึ่งแต้มครับเป็นหนึ่ง หนึ่งตัวนี้บวกสองครับ เป็นสาม สามตัวนี้บวกสองเป็นห้า เนี่ยครับ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งสามห้า ศูนย์มันตัดไม่ได้ครับเพราะว่ามันตัดไม่ได้ครับ แต่พี่น้องมากพี่น้องก็จัดไปครับ แต่ผมสิตัดให้แค่นี้แหละครับ ศูนย์ไม่มีครับหนึ่ง คือหนึ่งห้า หนึ่งหก สามไม่มีครับ ห้า ห้าก็มีหนึ่งห้า หนึ่งห้าสองห้าครับ ผมสิตัดให้สามสุดครับ เนี่ยครับ หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้า แต่สูตรนี้ผมเฮ็ดย้อนหลังมึงแล้วครับ เฮ็ดย้อนหลังมึงแล้ว ก็เข้าเข้าดีครับ เดินดีขึ้น ผมเชียด ผมเชียดงวดที่แล้วให้มึงครับนี่ เพื่อความมั่นใจของพี่น้อง หลักสิบคือเก้า เก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าบ่เอาครับ ก็มีแล้วสูตรนี้บ่บ่เอาเก้า เพราะมันมีแล้วครับ <coughs> เด่น หลักหน่วยคือเก้า บวกแปด ก็ได้สิบเจ็ดครับเอาเจ็ดเจ็ดศูนย์สามครับ สูตรแรก หลักแสน หลักแสนคือสามครับ สามบวกเก้า ได้สิบสองครับสองสามสี่ นี่ครับสูตรแรก ก็เจ็ดนี่ครับ ศูนย์ครับ สามครับ จับคู่ครับ ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด สามเก้าสามหนึ่ง สามสองสามสี่ สามห้าสามหกสามแปด เจ็ดครับ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แบบนี้ก็เอาสูตรนี้ครับมาตัด นี่ครับสามกับสี่นี่ครับ หลักแสนกับบวกหลักพัน สามสี่ บวกเก้าคงที่ สามบวกสี่ได้เจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้หกครับหกเจ็ดแปด สูตรแรก <coughs> หก เจ็ด แปด สูตรที่สองครับ กันนี้ครับตัวเก้านี่แหละ สามบวกสี่ครับ ได้เจ็ด แปดเก้าศูนย์ ชนกันที่เจ็ดกับแปดครับ เจ็ดกับแปด เจ็ดก็ได้หมดเลยครับเจ็ดยกมาหมดเลยเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แปด ศูนย์แปด สามแปด เนี่ยครับ เอาสูตรนี้มาตัดครับนี่ ขั้นตอนต่อไปก็เอาสูตรนี้มาตัด มันก็ได้หกเจ็ดแปดคือเก่าครับ สองสี่บวกสอง หกเจ็ดแปด มันตัดบ่ได้ครับ ในเมื่อมันตัดบ่ได้ไก่พี่น้องมาเมืองสุดนี่ครับ สองสามสี่ มันก็สิได้แค่นี้ครับสอง สาม สี่ มันก็มาเจ็ดสี่สี่เจ็ด เข้าตัวนี้ครับ สูตรสูตรที่สองก็เฮ็ดคือกันนะครับเอาตัวนี้ เอาสูตรนี้ สูตรนี้มาจับคู่ครับ ก็เฮ็ดคือเก่าครับมันก็ได้มันสรุปแล้วมันก็ได้ตัวนี้ครับ ผมเฮ็ดย้อนหลังมึงแล้ว นี่ครับ ถ้าเอาสูตรนี้มาตัด มันก็ได้แค่นี้แหละครับหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหก มันก็มาส้นกับตัวนี้ครับ หนึ่ง สรุปแล้วก็ให้พี่น้องเน้นไปนี่ครับ ตามที่ผมตัดให้ แต่ว่าคันบ่มักตามผม ก็ให้พี่น้องเน้น ตัดเอาในนี่ครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ สี่หก สี่ห้า แปดห้าแปดหก งวดวันที่ งวดวันที่ยี่สิบ อ่าครับก็ฝากพี่น้องไว้สำหรับลาวพัฒนา มักกะจัดครับออกมากะพาน เป็นเพียงแนวทาง เท่านั้นครับ ครับกับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับสวัสดีครับ